สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับคุณครูก้อยนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์กันเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะก็จะเป็นการทบทวนนะคะในหัวข้อเดิมนะคะในคาบที่แล้วนะคะ ในเรื่องของวิธีการรักษาความสะอาดอวัยวะต่างๆของร่างกายของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งเรานะคะใช้อวัยวะต่างๆนะคะของร่างกายในการทำกิจกรรมต่างๆมากมายเลยใช่ไหมคะในชีวิตประจำวันของนักเรียนใช่แล้วนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะเราทุกคนนะคะจึงควรใช้อวัยวะต่างๆของร่างกายให้ถูกวิธีนั่นเองนะคะ และรู้จักวิธี ดูแลให้ปลอดภัยนะคะ และรักษาความสะอาดอวัยวะต่างๆให้สะอาดอยู่เสมอนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมารับฟังในหัวข้อของการป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดกับอวัยวะต่างๆของร่างกายของมนุษย์เรานั่นเองนะคะ ว่า เราจะต้องป้องกันอย่างไรและรักษาอย่างไรนะคะ นอกจากการดูแลรักษาความสะอาดอวัยวะต่างๆที่กล่าวมาแล้วนะคะ เรานะคะก็ควรที่จะอาบน้ำทำความสะอาดร่างกายทุกวันนะคะ อย่างน้อยวันละ2ครั้งนะคะ เช้าและเย็นนะคะ และจะต้องป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดกับอวัยวะต่างๆของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อวัยวะแรกก็คือ ตานั่นเองนะคะ เรานะคะ จะต้องป้องกันโดยการ ควรที่จะอ่านหนังสือนะคะในที่ที่มีแสงสว่างเพียงพอนั่นเองนะคะ จะได้ทำให้เรานั้นไม่สายตาสั้นนะคะ หรือสายตาไม่เสียนั่นเองนะคะ และไม่ควรจะขยี้ตาเมื่อมีฝุ่นหรือว่าผงฝุ่นเข้าตานะคะ เราควรจะใช้น้ำถ้ามีนะคะ เข้าตาเราก็ควรจะใช้น้ำนะคะในการล้างนั่นเองนะคะทำความสะอาดนะคะ และ3นะคะไม่ควรอ่านหนังสือในรถหรือในเรือที่กำลังแล่นด้วยความเร็วนั่นเองนะคะ เพราะว่าจะทำให้เราเกิดอาการเวียนศีรษะได้นะคะ และต่อมาค่ะ อวัยวะที่2นะคะก็คือหูนะคะ สิ่งแรกเลยที่ไม่ควรทำนะคะก็คือไม่ควรใช้ของแข็งนะคะมาแคะหูแรงๆนะคะ เพราะอาจจะทำให้เกิดอาการอักเสบได้นะคะ และ2นะคะไม่ให้น้ำเข้าหูในขณะที่อาบน้ำหรือว่าว่ายน้ำอยู่นั่นเองนะคะ ถ้าเข้าแล้วเราต้องรีบนำออก เพราะทำไมถึงไม่ให้เข้า เพราะถ้าเข้าไปแล้วเรานำออกไม่ได้นะคะ จะทำให้หูของเราเน่าได้นั่นเองนะคะ และต่อมา3นะคะ ไม่สั่งน้ำมูกแรงๆจนเกินไปนะคะ อาจจะทำให้หูอื้อนะคะ ควรจะสั่งน้ำมูกเบาๆนะคะ และต่อมาค่ะ อวัยวะส่วนที่3นะคะก็คือจมูกนะคะ จมูกของเรานะคะมีความสำคัญมากเลย สิ่งแรกเลยนะคะ เราไม่ควรจะใช้ของแข็งนะคะ หรือว่านิ้วแหย่เข้าจมูกแรงๆนะคะ เพราะในนิ้วมือของเรานั้นมีสิ่งสกปรกนั่นเองนะคะ ไม่ควรที่จะนำไปแหย่นะคะ 2ค่ะ ไม่ควรนำเมล็ดผลไม้นะคะ หรือว่าสิ่งแปลกปลอมนะคะ ใส่เข้าไปในจมูกของเรานั่นเองค่ะ เดี๋ยวจะทำให้เราหายใจไม่ออกได้นั่นเองนะคะ นักเรียน และ 3ค่ะ ไม่ควรอยู่ในสถานที่ที่มีฝุ่นละอองมากๆนะคะ เพราะถ้าเราสูดอากาศเอาฝุ่นเข้าไปมากๆนะคะ ก็จะทำให้สุขภาพร่างกายของเรา เกิดอาการแพ้ได้นะคะ และอวัยวะส่วนที่4นะคะก็คือปากและฟันของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญมากเลยนะคะ ทุกคนนะคะจะต้องรักษาสุขภาพฟันช่องปากของเรานะคะ ให้สะอาดอยู่เสมอนั่นเองนะคะ สิ่งแรกเลย ควรที่จะแปรงฟันอย่างถูกวิธีทุกวันนะคะ อย่างน้อยวันละ2ครั้งนั่นเองนะคะ คือตอนเช้านะคะ หลังตื่นนอนแล้วก็ตอนกลางคืนนะคะ ก่อนเข้านอนนั่นเองนะคะ แต่ถ้าจะไม่ให้ฟันผุเลยนะคะ เราควรที่จะแปรงฟันทั้ง กลางวันนะคะ คือตอนหลังอาหารด้วยนะคะ และต่อมาค่ะ อวัยวะที่5นะคะ คือมือและเท้าของเรานั่นเองค่ะ สิ่งแรกที่นักเรียนควรทำนะคะ คือควรล้างมือและเท้าให้สะอาดอยู่สม่ำเสมอนะคะ 2ค่ะ ควรใช้ที่ตัดเล็บนะคะ ตัดเล็บนิ้วมือนิ้วเท้าให้สั้นอยู่เสมอ ไม่ควรจะปล่อยให้ยาวแล้วก็กัดเล่นนั่นเองนะคะ ซึ่ง จะมีสิ่งสกปรกหรือเชื้อโรคนะคะ อยู่ในซอกเล็บของเรานะคะ ถ้าเรานำไป กัดนะคะ มันก็จะเข้าไปสู่ร่างกายของเราได้นั่นเองนะคะ และ3นะคะ ควรสวมรองเท้าทุกครั้งก่อนออกนอกบ้านนั่นเองนะคะ เพื่อป้องกันสิ่งสกปรกนะคะ และสรุปความรู้สำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆนะคะ ก่อนที่จะไปทำแบบทดสอบกันนั่นเองนะคะ มนุษย์เรานะคะจะใช้ส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ ในการทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อดำรงชีวิตนะคะ จึงควรจะใช้ส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ ให้ถูกต้องปลอดภัย และดูแลรักษาความสะอาดอยู่เสมอนั่นเองนะคะ ค่ะ และก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ ในหัวข้อเรื่องวิธีดูแลรักษาอวัยวะต่างๆของร่างกายของเรานั่นเองนะคะ และคุณครูค่ะ ก็ฝากการบ้านนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 74-76 นะคะ และก็ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ